เอาละครับเพื่อนๆอยู่กับผมกับปาสปอยเช่นเคยวันนี้ผมจะมาสปอยอนิเมะที่มีชื่อเรื่องว่าผู้ถูกทิ้งเพราะสกิลไร้ค่าอย่างสร้างสถานะผิดปกติเป็นอนิเมะใหม่แนวต่างโลกเราก็เดินทางมาถึง EP ที่ 4 แล้วนะฮะถ้าพร้อมแล้วเนี่ยเราไปเริ่มในเรื่องกันเลย let's go ณเมืองท้องถิ่นมิวเอ๊ะไม่เห็นมีอาวุธติดตัวเลยเป็นนักผจญภัยจริงเหรออีตัวประกอบนี่ก็ถามพระเอกไปเดินทางมาที่นี่เพื่อรวบรวมคนไปช่วยพิชิตโบราณสถานสินะก็ตามนั้นแหละอาเจ๊ปล่อยผมไปได้ยังเดิมทีเราก็พยายามหาทหารรับจ้างไปพิชิตโบราณสถานให้มากเท่าที่จะหาได้แหละนะท่านเจ้าเมืองเองก็พูดเอาไว้แบบนั้นเอาซิเอาซิถ้าอย่างนั้นน่าก็รีบๆเข้าไปได้ละ แล้วพระเอกของเรามันก็เดินเข้าเมืองไป จากนั้นพระเอกของเรามันก็มาหาที่พักก่อนเป็นอันดับแรก ก็นะห้องพักก็มีว่างอยู่แต่คืนละ 2,000 จ่ายไหวป่ะไอ้หนุ่มพระเอกของเรามันก็นึกอยู่ในหัวหน้าตาไม่เป็นมิตรเลยนะไอ้แก่ที่จริงแล้วหน้าผมเพิ่งผ่านทางมาไกลเสื้อผ้าก็เลยค่อนข้างสกปรกถ้าเป็นไปได้ก็อยากได้ที่ซักผ้า แล้วก็ถ้ามีเสื้อผ้าด้วยก็ยิ่งดี แล้วพระเอกเนี่ยมันก็เอาเหรียญเงินออกมา1เหรียญแต่มูลค่าเนี่ยผมก็ไม่ทราบว่าเท่าไหร่นะฮะแต่กูดูทรง1เหรียญเงินแม่งก็น่าจะเยอะอยู่ทำไมเนี่ยหรอทุกคนก็ดูหน้าไอ้แก่นี่สิครับพอเห็นเงินแล้วตาลุกวาวเชียครับครับเข้าใจแล้วเดี๋ยวผมจะนำทางไปเองแหมจากหน้ามือเป็นหลังตีนเลยฮะแล้วมันเนี่ยก็ถามพระเอกไปจะว่าไปแล้วหน้าท่านมีชื่อว่าอะไรหรอชื่อของฉันน่ะหรอฮาร์ตี้ยังไงล่ะฮะนี่มึงคิดสดปะเนี่ยพระเอกของเราเนี่ยมันก็ใช้ชื่อปลอมไปนะฮะพอเข้ามาในห้องพระเอกกูก็ซักผ้าเป็นอันดับแรกจากนั้นก็ขอไปเดินชมเมืองชิวๆละกันแล้วก็มาเจอเข้ากับกิวนักผจญภัยกิวนักผจญภัยหรอเอาไว้ก่อนเอาไว้ก่อนขอไปหาอะไรรองท้องก่อนละถึงรสชาติจะจัดจ้านไปหน่อยแต่อาหารที่ต่างโลกเนี่ยก็ไม่ได้แย่แฮะแล้วมันเนี่ยก็มองไปเห็นพวกขี้เมา3คนที่กำลังเมาได้ที่เลยฮะเขาบอกว่าคนที่เมาน่ะจะชอบพูดข้อมูลลับๆออกมาหลายอย่างถ้าอย่างนั้นน่ะขอแอบฟังหน่อยละกันแต่ละประเทศในทวีปนี้มีกองอัศวินและกองทัพที่เหมือนกับสัตว์ประหลาดอยู่แต่ฝ่ายไหนแข็งแกร่งกว่ากันนะและพี่หัวหยองเนี่ยก็พูดขึ้นว่าไปว่าไปกองรบประกายแสงที่นำโดยจักรพรรดิงามคั่งฟาวเคนทอสซิเน่มั้งเพราะเขาน่ามีชื่อเสียงในเรื่องที่ไม่เคยแพ้ในการต่อสู้เลยแต่อาณาจักรแมกนัสที่อยู่ทางเหนือยังมีกองอัศวินหมาป่าขาวอยู่นะเดี๋ยวสิเดี๋ยวสิทางตะวันตกเองก็ยังมีกองกำลังทำลายล้างศักดิ์สิทธิ์อยู่ด้วยแล้วยังอาณาจักรของพวกเราก็ยังมีกองอัศวินปราบมารอีกใช่แล้วใช่แล้วผู้ที่แข็งแกร่งที่สุดก็ต้องเป็นผู้ที่เคยทำลายล้างอาณาจักรศักดิ์สิทธิ์สิกองอัศวินมังกรดำแห่งอาณาจักรแบ็กออสนั่นแหละนะได้ยินมาว่าแค่5นักรบมังกรก็แข็งแกร่งเทียบเท่ากับประเทศหนึ่งเลยแถมยังมีมนุษย์ที่แข็งแกร่งที่สุดกับผู้สังหารสายเลือดผู้กล้าอยู่ด้วยใช่ไหมล่ะดูจากที่ไอ้พวกตัวประกอบ3ตัวเนี่ยมันพูดมาในโลกใบนี้น่ายังเหลือพวกคนที่แข็งแกร่งอยู่เยอะเลยนะฮะกูก็อยากรู้เหมือนกันว่ามันจะไหวกับพระเอกกูเปล่าและจากนั้นพระเอกมันก็กลับมาที่ห้องพักของมันพร้อมกับเอาเศษอาหารที่เหลือมาให้สลามันโซ่ยเฮ้ยต้องตัดสินใจเรื่องทิศทางที่จะไปต่อแล้วล่ะดูเหมือนว่าในโลกใบนี้น่ายังเหลือคนที่แข็งแกร่งอีกเยอะเลยแต่ก่อนอื่นต้องตามหาคนที่อ่านตำราต้องห้ามนี้ได้ต้องไปพบแม่มดต้องห้ามผู้ซ่อนตัวอยู่ในเขตอาศัยมารสีทองสินะแล้วก็ยาเสริมแกร่งมอนเตอร์ความสามารถของปิกิมารุจะได้พัฒนาขึ้นจากนั้นพระเอกมันก็นึกถึงตอนที่ไอตัวประกอบมันคุยกันต้องขอบคุณการระดมคนพิชิตโบราณสถานของท่านเจ้าผู้ครองเขตเมืองของเราน่าจึงได้กลับมาคึกคักอีกครั้งหนึ่งไงล่ะเพราะการค้นพบชั้นใหม่ได้นำพาชีวิตชีวาสู่ดินแดนไง สรุปคือเมืองที่พระเอกมันมาเนี่ยมันกำลังระดมคนเพื่อที่จะไปพิชิตโบราณสถานแห่งใหม่ แล้วพระเอกเนี่ยมันก็ดูที่หนังสือปรุงยาสร้างยาเสริมแกร่งโดยใช้กระดูกป่นของ Skeleton King ที่อยู่ของมันคือโบราณสถานมิวใช่แล้วครับโบราณนั้นก็อยู่ในเมืองนี้นั่นเอง และในจังหวะที่มันพอดีเนี่ยก็คือเมืองเนี้ยมันกำลังหาคนที่จะไปพิชิตโบราณด้วยพิชิต dungeon โบราณสถานสินะ พอรุ่งเช้าพี่แกเนี่ยก็มาลงทะเบียนนักผจญภัย เพื่อที่จะเข้าสำรวจโบราณสถานเอาล่ะเอาล่ะทุกท่านขอบคุณที่มารวมตัวกัน ใครที่สามารถนำสมบัติออกมาได้ ฉันจะรับซื้อทั้งหมดจะให้ราคาเท่าที่ให้ได้เลย ไม่นานมานี้มีการค้นพบชั้นใหม่ในโบราณสถาน จึงอยากเชิญทุกท่านให้มาทำการสำรวจใครก็ตามที่นำสมบัติลับกลับมาได้ จอกเนตรมังกรซึ่งหลับไหลอยู่ในโบราณสถาน ฉันจะมอบรางวัล300เหรียญทองให้กับผู้ที่นำมาได้เลย ส่วนสมบัติชิ้นอื่นก็เช่นกัน ถ้านำมาได้ฉันจะรับซื้อในราคาที่สูงสุด แต่เป้าหมายของพระเอกกูเนี่ยก็คือไม่ได้สนใจสมบัติเลยนะฮะ เอาล่ะเอาล่ะเชิญไปลงทะเบียนทางนั้นได้ ในระหว่างที่พระเอกของเรามันกำลังรอลงทะเบียน ก็ดันมีไอเลี้ยนอีกตัวที่กำลังหาเรื่องผู้หญิงอยู่ ผมจะขอเรียกมันว่าไอหัวเห็ดแล้วกันฮะ เฮ้ย เธอน่ะเป็นสาวงามหยดย้อย แถมยังมีออร่าความสง่างามอีก จะต้องเป็นลูกท่านหลานเธอที่มีชื่อเสียงแน่เลย เธอเนี่ยก็ถามไอหัวเห็ดไปต้องการอะไร น้ำเสียงช่างไพเราะเสนาะหูน่าดู ช่างเหมือนกับคุณหัวหน้ากองอัศวินประเทศไหนสักแห่ง อดีตหัวหน้ากองอัศวินที่มีค่าหัวนั่น หัวหน้ากองอัศวินเอลใช่หรือเปล่า ตัดกลับมาที่ไอหัวเห็ดพูดตามตรงเลยนะ ผมเคยเจอหน้าคุณมาก่อน ช่างเป็นคนที่สวยสดงดงามเหลือเกิน และมันเนี่ยก็มองไปที่ภูเขาของเธอกูว่าแล้วไอ้เคี้ยนี่มันมุ่งฮะทุกคน เธอเนี่ยก็ตอบกลับมันไป ขอโทษที นายน่ะจำผิดคนแล้ว แต่มันเนี่ยก็รั้นไม่เลิก ถ้าอย่างนั้นน่ะขอดูใบหูหน่อย เพราะว่าเอลน่ะต่างจากมนุษย์โดยมีใบหูที่ไม่เหมือนกัน แล้วมันเนี่ยก็ดึงผ้าคลุมของเธอออก เป็นไงล่ะคนที่เปิดโปงตัวตนที่แท้จริงของเจ้าหญิงอัศวินก็คือผมเอง แล้วจากนั้นมันก็ไปดูใบหูของเธอใกล้ๆ เอ๊ะ นี่ไม่ใช่หูของเอลหรอกเหรอ ตัดกลับมาที่พระเอก เอ๊ะ ผู้หญิงคนนั้นที่เจอเมื่อตอนที่แล้วนี่นะ และไอหัวเห็ดเนี่ยมันก็โลกใหญ่ ชื่อของฉันคือมิสบาลูคัสไม่ใช่กองหัวหน้าอัศวินที่นายพูดถึงซะหน่อย ใช่แล้วเธอก็คือแม่สาวผมทองที่พระเอกเจอในป่านั่นเอง ยกโทษให้ไม่ได้ไม่ว่าผู้หญิงสวยหน้าตาดีคนไหนมันก็เหมือนกันหมด ฮะ แล้วมึงไปโกรธเขาเรื่องอะไรเนี่ย ฝากไว้ก่อนเถอะที่บังอาจมาทำให้ฉันขายหน้า พอลงทะเบียนเสร็จแม่สาวผมทองก็เดินตามพระเอกมา คุณเองก็มาที่นี่เพราะเรื่องรับสมัครคนเหรอ พระเอกของเรามันก็ตอบกลับไป ถ้าพูดถึงเรื่องนั้นน่ะ มันก็ใช่อยู่หรอก แต่เจ้าผู้ชายที่มาหาเรื่องเธอเมื่อครู่ ทั้งโกรธและแค้นจนหน้าแดงก่ำเชียจะไม่เป็นอะไรจริงๆหรอ แล้วเธอเนี่ยก็พูดขึ้นช่างมันเถอะช่างมันเถอะฉันน่ะไม่ได้สนใจอะไรอยู่แล้ว ถ้าอย่างนั้นน่ะฉันมีเรื่องที่อยากจะขอร้องเธอหน่อย แล้วพระเอกเนี่ยก็ขอร้องเธอไป อย่างนี้เองต้องการคำแนะนำในการรวบรวมเครื่องมือที่จำเป็นต่อการสำรวจสินะ แล้วพระเอกของเราเนี่ยมันก็ว่าจะจ่ายค่าเสียเวลาให้ด้วย แล้วเธอเนี่ยมันก็ตอบตกลงไป จากนั้นเธอก็พาพระเอกมาซื้อดาบก่อนเป็นอันดับแรก พอจบงานพระเอกก็จ่ายค่าเสียเวลาไป เอ๊ะนี่นายให้มากขนาดนี้เลยเหรอ คือว่ามันเยอะกว่าจำนวนที่คิดเอาไว้ก็เลยลังเลที่จะรับนิดหน่อย มันก็แค่3เหรียญเงินเองกูอยากรู้จริงๆเลยว่ามันมีค่ามากเท่าไหร่ ทุกคนเห็นรางวัลที่มันจะได้รับในการพิชิต dungeon ไหมฮะ300เหรียญทอง สงสัยแม่งซื้อเมืองได้ทั้งเมืองละมั้ง เอาเป็นว่าขอบคุณมากสำหรับค่าเสียเวลา ถ้าอย่างนั้นน่ะฉันขอตัวก่อนละกัน พอเธอพูดจบไม่ทันไรเธอก็ทรุดซะละพระเอกก็ถามไปเธอน่ะเป็นอะไรหรือเปล่า เธอน่ะมีรอยคล้ำที่ใต้ตาด้วยนี่ ใช่แล้วใช่แล้ว พอดีช่วงนี้น่ะมีปัญหาเรื่องการนอนไม่หลับนิดหน่อย เป็นว่าไม่เป็นอะไรแล้วล่ะ ขอโทษที่ทำให้เป็นห่วงนะ แล้วเธอเนี่ยก็เดินจากไป วันรุ่งขึ้นพวกนักผจญภัยก็เข้าสำรวจโบราณสถาน พวกนักผจญภัยที่ลงไปก่อนพระเอกแม่งก็วิ่งแก้นขึ้นมาเลยฮะ พระเอกของกูเนี่ยแม่งก็งงจัด เอ๊ะ นี่มึงวิ่งหนีอะไร พอมี monster เข้ามาพระเอกก็ใช้สถานะชาพร้อมกับสถานะติดพิษ เอ๊ะ ดูเหมือนว่าจะมีนักผจญภัยจัดการมันไปแล้วแฮะ เดี๋ยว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 มึงวิ่งหนีไอตัวเหี้ยเนี่ยนะ จะว่าไปแล้วเจ้านี่น่ะ มันมีรอยแผลอยู่ตรงนี้ด้วย รอยแผลแบบนี้ดาบสั้นอย่างนั้นเหรอ ใครกันนะที่ใช้เพียงดาบสั้นจัดการกับ monster แบบนี้ได้ พอพระเอกเดินลงมาเรื่อยๆ ก็เจอเข้ากับไอหัวเห็ดใช่แล้วฮะ ไอหัวเห็ดเนี่ยมันก็มาจ้างนักผจญภัยอีกทียายผู้หญิงนั่นบังอาจมากที่มาทำให้ผมอับอาย ถ้าจัดการมันได้ ผมจะจัดรางวัลให้อย่างงามแน่นอน ฉันน่ะต้องการให้พวกพี่ชายฆ่ามันได้ยิ่งดี แล้วพระเอกเนี่ยก็เดินเข้ามาหาพวกมัน เอ๊ะ อะไรกัน แกมาแอบฟังคนอื่นคุยกันอย่างนั้นเหรอ เฮ้ย เป็นพวกที่เกินเยียวยาแล้วนะพวกแกเนี่ย แล้วไอหัวเห็ดมันก็พูดขึ้น แกน่ะกล้าดียังไงมาพูดกับฉันแบบนี้ เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวก่อนไอหัวเห็ด เดี๋ยวมึงตุยเอานะ มุกไม่หาจะพาซวยเอานะเฟ้ย จากนั้นพวกมัน3ตัวเนี่ยก็ชักอาวุธออกมา พร้อมที่จะเข้าไปโจมตีพระเอก แล้วพระเอกของเราเนี่ยมันก็ยกมือขึ้น ฉันน่ะผิดไปแล้ว ขอร้องล่ะอย่าทำอะไรฉันเลย และตัวบั๊กกูแม่งมามุกเดิมอีกแล้ว พอพวกมันประมาทก็โดนสถานะชากับสถานะติดพิษพระเอกกูไปเหมือนเดิม จากนั้นพระเอกก็ปล่อยให้ monster มาจัดการพวกมันแทน แล้วพระเอกเนี่ยมันก็เดินจากไป กูบอกแล้วปากมึงจะพาซวยไงไอหัวเห็ด มีบทได้ไม่ถึงตอนเลยฮะตายซะแล้ว แล้วพระเอกของเราเนี่ยมันก็จัดการ monster ไปเรื่อยๆ ดูเหมือนว่าอีกนิดเดียวแฮะจะไปถึงชั้นใหม่ละ ถ้าอย่างนั้นน่ะขอพักก่อนละกัน พอมันพักเสร็จ เอ๊ะนี่ฉันหลับไปตั้ง3ชั่วโมงเลยเหรอ ขอบคุณนะปิกิมารุที่คอยเป็นยามเฝ้าให้น่ะ พอพระเอกมันออกมาก็เจอเข้ากับกลุ่มนักผจญภัยกลุ่มหนึ่งพวกมันก็บอกพระเอกไป โบราณสถานแห่งนี้กำลังเกิดเรื่องที่ไม่เคยมีในอดีต พวก monster ตายผิดธรรมชาติอยู่เต็มไปหมดเลย ที่น่าแปลกก็คือไม่สามารถระบุสาเหตุการตายได้ อย่างมากก็แค่ผิวถูกเฉือนไปเล็กน้อยเท่านั้น และแม่สาวผมแดงเนี่ยก็พูดขึ้น ทั้ง monster ที่อ่อนแอ monster ที่แข็งแกร่งต่างตายผิดธรรมชาติ แม้แต่ monster ชั้นที่ 14 ที่พวกฉันเข้ามาเจอกลุ่มแรกก็เหมือนกัน ในฐานะหัวหน้ากลุ่มดาบพยัคฆ์ขอพูดตรงนี้เลยว่าถึงจะเสียดายไปหน่อย แต่ขอถอยก่อนละกัน ต่อให้ฝืนสำรวจไปก็ไม่รู้ว่าจะเจอกับอะไรบ้าง สรุปง่ายๆเลยนะฮะคนดู monster ที่พวกมันเจออ่ะคือ monster ที่พระเอกฆ่านั่นเอง แต่พวกมันน่ะไม่เคยเจอเวทสร้างสถานะผิดปกติ ก็เลยกลายเป็นโรคกลัวกันเลยนะนายน่าอยากกลับไปกับพวกเราหรือเปล่า พระเอกมันก็ตอบกลับไปไม่หรอกครับ ขอบคุณที่เป็นห่วง แล้วพวกมันเนี่ยก็เดินจากไป แล้วพระเอกมันก็พูดขึ้นที่ผิดปกติหมายถึงศพของ monster ที่ฉันฆ่าไปสินะพระเอกของเราเนี่ยมันก็ไปเจอเข้ากับประตูบานหนึ่งไหนไหนไหนข้างในจะมีอะไรรออยู่บ้างกูขอดูหน่อยละกัน พอเปิดเข้ามาก็เจอเข้ากับจอกเนตรมังกรชิบหายและเจอแม่งอย่างง่าย แต่ข้างๆของจอกเนตรมังกรเนี่ยก็มีรูปปั้นมังกรตัวหนึ่งแต่พระเอกมันก็รู้ทันอ่ะนะ ถ้าเราซี้ซั้วไปจับเข้าอาจจะขยับได้สินะ กันไว้ดีกว่าแก้กูขอเปิดมึงก่อนละกัน แล้วพระเอกมันก็ใช้สถานะติดพิษไปก่อนเลย สรุปเจ้านี่คือสินค้าเด่นของอีเวนต์นี้สินะ และในระหว่างนั้นแม่สาวผมทองก็มาถึงพระเอกเนี่ยก็มอบจอกเนตรมังกรให้กับเธอเอ๊ะราคาของเจ้านี่มันตั้ง300เหรียญทองเลยนะพระเอกก็ตอบกลับไปฉันน่ะไม่ได้ต้องการอะไรสักหน่อยเหตุผลที่ฉันมาที่นี่มีสิ่งที่ฉันต้องตามหาอยู่และพระเอกของเราเนี่ยมันก็เดินจากไปเดี๋ยวสิเดี๋ยวสิถึงยังไงสิ่งที่ให้ฉันมาเนี่ยมันก็มากเกินไปเฮ้ยก็บอกแล้วไงเป้าหมายของฉันน่ะไม่ใช่เจ้านั่นหรอกเธอน่ะเอามันไปเถอะเป้าหมายที่แท้จริงของฉันน่ะคือ monster ที่อยู่ด้านล่างนี้ต่างหากแต่ว่าเธอเนี่ยก็อยากตอบแทนที่พระเอกมอบจอกเนตรมังกรให้ฉันน่ะขอไปเป็นคนคุ้มกันให้ได้หรือเปล่าเข้าใจแล้วเข้าใจแล้วถ้าอย่างนั้นน่ะอย่าเป็นตัวถ่วงละกันแล้วทั้งสองคนเนี่ยก็ลงมาชั้นต่อไปในระหว่างที่ลงมาก็เจอเข้ากับ monster ตัวแม่งโคตรใหญ่แต่เธอเนี่ยก็จัดการแทนพระเอกเลยแฮะแล้วเธอเนี่ยก็หันไปถามพระเอกมีอะไรหรือเปล่าพอดีว่าฉันอยากจะถามเกี่ยวกับดวงตาสีทองกับ monster ตัวอื่นน่ะแล้วเธอเนี่ยก็อธิบายให้พระเอกฟัง monster ที่มีดวงตาสีทองน่ะจะได้ค่าประสบการณ์เยอะกูว่าแล้วทำไมเลเวลพระเอกกูมัน up รัวๆขนาดนี้ก็ monster ที่มันไปเจอมาแม่งมีดวงตาสีทองกันทุกตัวเลยฮะผมว่าแม่งต้องขอบคุณอีเทพธิดาและที่ทำให้พระเอกเลเวลกู up ขนาดเนี้ยแล้วเธอเนี่ยก็อธิบายต่อสัญชาตญาณของ monster พวกนั้นเต็มไปด้วยความชั่วร้ายที่ถูกปลดปล่อยสรุปคือพระเอกกูเคยตบมาหมดแล้วนะแล้วทั้งสองคนเนี่ยก็มาเจอเข้ากับประตูอีกแล้วพอเข้ามาข้างในแม่สาวผมทองก็พูดขึ้นเอ๊ะนี่มันกลิ่นอายของ monster นี่นะแล้วจากนั้นปิกิมารุก็ออกมาพอแม่สาวผมทองเห็นปิกิมารุเนี่ยเธอก็เข้าไปเล่นใหญ่เลยนะฮะเรื่องกลิ่นอายของ monster น่ะฉันก็สัมผัสได้เหมือนกันดูเหมือนว่าข้างหน้าคงมี monster ที่แข็งแกร่งรอเราอยู่เพียบเอาเป็นว่าพวกเราน่ะพักตรงนี้ก่อนละกันแล้วพระเอกเนี่ยก็บอกให้เธอไปนอนพักแต่เธอเนี่ยก็ไม่ยอมนอนนะฮะพี่แกเนี่ยก็ใช้สถานะหลับใส่เธอไปเลยเอาเป็นว่าเธอน่ะพักก่อนละกันเดี๋ยวฉันเฝ้าให้เองแล้วก็ตัดจบไปเอาละครับเป็นยังไงกันบ้างกับตอนที่4ถ้าใครที่ชอบผมก็ขอฝากกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปใหม่ๆของผมด้วยสำหรับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อน bye